โอ้โห มา ไข่กุ้ง
เมื่อเรามีน้ำยำเรากินกับอะไรก็ได้
โอ้
ฉ่ำ
ดี อยู่จันทร์อะ
แล้วเมื่อมาถึงจันทบุรีนะคะจะต้องมาหาสาวคนนี้นะคะ
ครับ นี่น็อตโตะ
นี่
น็อตโตะยำปากบานค่ะ
2 ปีกว่า3 ปีป่ะไม่ได้มากินเลยอ่ะ
ไม่ได้มาเลย
มา
สบายดีนะคะ
สบายดีดูความเฟี้ยสิ
สบายดีตามอร่อยเหมือนเดิมเอาเริ่มเลยทำอะไรให้เรา
เหมือนเดิม
น้ำมะนาว
อันนี้จะแยกเป็นแบบ อย่างๆให้ก่อนนะคะเดี๋ยวรวมจะเอาเป็นตำเหล่า
ได้ครับโอเค
โอ้โห สดใหม่วันทุกต่อวัน
น้ำยำเยอะ
ถึงเครื่องมากถึงเครื่องมากนี่พริกลงไปขนาดว่านไป
พริกต้องใส่2พริกเลยนะคะ
เพื่อความหอมเนาะแต่ร้านความหอมที่แตกต่างกัน
ความหอมกับความเผ็ด
แดงกับขี้หนู
ปูกุ้งกั้งหอยแครงค่ะปกติจะมีกั้งด้วยแต่ช่วงนี้กั้งขาดเลยค่ะเราก็จะใส่ของอย่างอื่นให้แทนนะคะ
ได้ครับลม
หอยนางรมนี่บางทีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างแต่ที่สำคัญคือต้องอ้วนนะคะ
ต้องอ้วนต้องสดเนาะ
เนาะต้องตัวไม่รีบๆ
สำคัญตรงนั้น โอ้โห มา คือกลิ่นนี่ตีขึ้นมาเลยอะหอมมากปลามา
ไข่ปลาริวกิวค่ะเหลือริวเกียวนะคะ ไข่แมงดาค่ะที่ร้านจะเป็นแมงดา ย่างนะคะ
ไข่กุ้ง
แน่นๆเริ่มเลยค่ะ เริ่มจะให้ปากมันบานออกมา
แมงดากับไข่ปลาริวกิวนะฮะ มา ก็ชอบเลยลุยครับ
เขาใช้เป็นแมงดาย่างนะ เป็นไงรสชาติ
แบบว่าน้ำยำโคตรดีเลย
น้ำยำคือเลิศเขาทำทุกวัน
เฮ้ย
เดี๋ยวดีจะกินข้าวโพดอยู่ด้านล่างนะฮะ ของโปรดเลย
ไข่แมงดาไข่กุ้ง
เมื่อเรามีน้ำยำเรากินกับอะไรก็ได้
โอ้ แซ่บมาก
ฝากเปิ้ลนะฝากเปิ้ลที่แท้
โคตรนัว นัว หอย ตัดไป หอยนางรมหอยนางรม ก็บอกนะฮะ
ตัวอยู่นะ
ไม่ใหญ่ไม่เป็นไรแต่หอยต้องอ้วน ดูครับ
ถ้าจริงๆจะบอกว่าเราเน้นที่ความสดมากกว่าความใหญ่ เรื่องความสดคือสำคัญ
เรา โคตรสดเลยอ่ะ
ดีมากใช่ไหม
โคตรดีเลย เด็ดอร่อยลุยครับ โอ้
ได้มาก
อืม
ไม่อยากแหละข้าวโพดต้องกินฉันบอก เอ้า
โทษครับ โทษได้เลย มันนัวไม่เค็มเกินเดือดมากเลยฮะ อือหือ อืม
ปูม้า ว้าว
อือหือ
ฉ่ำ
เดือด อือหือ อยู่จันทร์อะปูม้าสดแน่นอน
ใช่ ถ้าเกิดมาทางจันทร์ทางตราดนะสั่งได้เลย
อืม จริง
ปูม้า ร้านไหนไม่สดถือว่าไม่ได้นะคะ
ใช่ครับจริงฮะ
เพราะว่ามาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ถ้ายังไม่สดนี่ไม่ได้นะ
มันติดทะเลอ่ะอืม อือหือ
อืม
ดูดีหวานเจี๊ยบ
ทำไมคะ หวานเจี๊ยบ
ไข่เยี่ยวม้าหน่อย ของโปรดเลย
วันนี้อบบำรุงด้วยไข่นะฮะ
อือหือ สารพัดไข่
อืม
อย่างโดบเลยอันนี้
ถือว่าดีข้าวโพดจ้ะ
ลุยครับ
ข้าวโพดกับน้ำยำมันเลิศนะ
อืม
ส่วนอีกจานหนึ่งนะคะ
อืม
เป็นเหลารวม ก็จะมีเนี่ยหมูกรอบมีไข่มีปูม้ามีกุ้งมีแซลมอน
มา อืม มาแซลมอนสัก2 ชิ้นหน่อย
อืม
อ่ะมาจัดม่อนหน่อยจัด
แป๊บนึงขอกด
มากินม่อนหน่อย จัดม่อนจัดม่อนอือหือ ลุยครับ อืม
น้ำยำรสชาติเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนด้วย
ยำก็อย่างตำก็อย่างคล้ายๆกันยังไม่เหมือน
อ๋อมันเป็นยำกับตำเนาะ
อืม อือหือ หมูกรอบหมูกรอบ
กรอบน้ำลายไหลเลย
ลุยครับ อืม
แล้วนี่เขาใส่ไข่มันเขาเต็มกระดองเลยนะ
ใช่
ดูสิ โอ้โหให้ไข่อะไรตุ้มตามขนาดนี้
อืม อืม คุ้มๆจุกๆโคตรดี ครับ อืม หลายอย่างมาก
และนี่อะไรเนี่ยก็มาให้เรานะ
ข้าวคลุกไง
ข้าวคลุกอันนี้แถวเนี้ย
ไข่ปู
สิ่งนี้เขาจะเรียกพริกเกลือใช่ไหมที่เนี้ย
อืมใช่
แถวเนี้ยเขาเรียกข้าวคลุกพริกเกลือแหละหมักคลุกกัน
ใช่ใช่ใช่ น่ากินมากเลยอันนี้
จริง
มา
เป็นของประจำภาคตะวันออก
ใช่เวลากินนะฮะ
โอกินตั้งแต่เด็ก
เรา ยีข้าวไปเลย ยีข้าวยีข้าว
อ่ะสอนซิยังไง
แล้วก็ราดเลย
วิธีเพิ่งเคยมากินตอนที่คบกับโอป้านะคะ
อืมตอนมาเป็น
ข้าวคลุกพริกเกลือเนี่ย
เขยภาคตะวันออกเอ้ยตอนเป็นสะใภ้ภาคตะวันออกนี่แหละ
นี่ เออฉันเป็นเขยไม่ได้นะ
พอดี เป็นเขยที่ทรงเปลี่ยนเลยนะฮะ <laughs> ก็เป็นเขยที่ผมเจ็บก้นเลยนะฮะ
<laughs> ตลกละ เอ้ย
มา ดูแล้วโอ้ยหวานทิ้งได้มาลุยฮะ อือหือ
เป็นไงรสชาติเหมือนไว้ยาวไหม
คือมันแซ่บอะ เผ็ดด้วยอร่อยด้วย หน่องดี อือหือ แล้วปูอย่างที่บอกปูมันสด ของให้เดียบางทีแบบไม่ต้องไซส์ใหญ่มากแต่มันสดแน่นอนเลยครับ
อืมเน้นความสดเป็นหลัก
อืม เออ
ตีนเหลารวมจะมีตีน
เป็นประมาณ
เปื่อยไหม ก็เปื่อยอยู่
เปิด
อันนี้เขาก็จะมีหอยแครงอะไรก็เลือกกินกันไปนะคะ ตามอัธยาศัยเยอะแยะมากมาย
จริง มาขอปลูกสักหนึ่งอีกหนึ่งกันเชียง
มา
ชอบมากเลยอะความใสนี่แบบ
เนื้อใสแล้วเลย
จริง โอ้โห เอานี่ไข่กุ้งไปด้วย โอ้ถ้าเผ็ดนะฮะลุยฮะ
มาถึงจันทร์ถึงตราดนะคะ จะต้องกินซีฟู้ดสดมากส่วนว่าดีกินข้าวโพดว่าดีก้มลงมากินยำแป๊บเดียว
อื้อหือ
ยังไม่ทันจะถ่ายรีวิว กินหมดจานคือ
อร่อยมาก
มันคืออะไรก่อน
ปากเป็ดทอดโคตรดีเลย เลิศ
สั่งมาอีกที่เลยฉันไม่ได้กินเลย ฉันก้มไปกินปูแวบเดียว
บ้าบอมาก เกือบ